สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้โยก็จะ มารีวิว การทำแกงส้มของหยบนะคะ สูตรของหยบไม่ใช่สูตรหรอกมีอะไรเราก็ใส่ลงไปประมาณนั้นนะคะ ขาดเหลืออะไรเราก็ใส่ลงไปประมาณนั้นเนาะ พอดีเนี่ยมะละกอนะ มะละกอเราจะตำส้มตำใช่ไหมจะทำส้มตำกินเนาะ ดูมือหยบนะไม่สวยเนาะ เราทำส้มตำกิน แต่เราร้อนในนะคะทุกท่านจะเป็นอาทิตย์แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้เนาะเส้นมะละกอจะแข็งไปหน่อยเนาะ แล้วว่าจะเอาทิ้งเราก็เสียดายเนาะเราก็คิดหาอะไรไม่ได้เนาะ เอ้ยมีปลากระป๋องอยู่เราก็ทำแกงส้มปลากระป๋องซะเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกสองเม็ดนะคะท่านผู้ชมแต่มันเผ็ดมากๆสำหรับย่าอบนะคะ พอดีเรามีอ่ามะขามแห้งนะคะเราซื้อมะขามแห้งมาไว้เนาะ เผื่อเราจะใช้อะไรเงี้ยเนาะ มะขามผงนะคะเราก็ไม่ชอบหรอก แต่มะขามเปียกเรามาไว้แล้วมันก็ดำนะแล้วก็ทิ้งไปนะคะทุกท่าน เราก็เลยเอามาทำลงไปนะคะมีกระป๋องปลากระป๋องไทยอยู่กระป๋องนึงนะคะแล้วเราก็มาใส่ลงไปเนาะ อร่อยนะท่านผู้ชมนะอร่อยเด้อแต่เผ็ดนะคะพริกสองเม็ดเองเล็กๆว่าจะไม่ใส่พริกเนาะ ไม่ใส่พริกเรากลัวรสชาติจะไม่อร่อยเนาะ ตัดสินใจใส่พริกไปสองเม็ดเองเล็กๆเองนะคะท่านผู้ชมเผ็ดมากสำหรับแม่อบนะ เราร้อนในนะปวดฟันปวดเหงือกด้วยนะ มันจะหายแล้วมันจะเพิ่มนี่ แล้วก็กินไปแล้วถ้วยหนึ่งเนาะ เราคิดว่า กินพริกซะมั่งนะคะฆ่าเชื้อโรคในปากนะคะ เรามากินพริกเลยนะมีเชื้อโรคในปากแล้วต้องกินชิกินพริกมั่งนะคะจะได้ฆ่าเชื้อนะคะ กลมน้ำเกลือแล้วก็ยังไม่หายดีเนาะ กินเผ็ดๆซะมั่งนะคะ เรายังไม่ได้กินเลยก็ร้อนในแล้วเนาะ อร่อยท่านผู้ชมอร่อยเด้อนี่อร่อยนะคะอร่อยอร่อยอร่อยนี่มะละกอยังแข็งเป๊กอยู่เลยนะ เราอยากจะให้มันนิ่มกว่านี้นะ ฟันเราไม่ดีก็อยากกินแบบนิ่มๆเนาะ แต่ลิ้วเราก็สั้นเหลือเกินเนาะท่านผู้ชมเว้ยนี่นี่เห็นไหมมะละกอใส่ปลากระป๋องน่าอร่อยอร่อยกว่าอาหารจีนแน่นอนนะคะท่านท่านผู้ชมน่าอร่อยนะ อร่อยนะคะมาเด้อกลางวันนะคะ เราก็ตักใส่ กินกับข้าวก็อร่อยกินเปล่าๆก็อร่อยนะคะแล้วผสมกับ เส้นหมี่หรืออะไรนี่ก็ได้นะคะเอาเตาเอาที่เราสะดวกเนาะอร่อยนะคะอร่อยนะ เพราะเราของกินของจืดมาเยอะแล้วนะคะเรามากินของเผ็ดสักมั่งนะคะฆ่าเชื้อโรคนะคะ พริกสองเม็ดก็เผ็ดโอ้โหนะโหน้ำตาไหลเลยนะคะทุกท่านนะ อือหือเปรี้ยวๆหน่อยหวานๆนิดนึงนะคะ แซ่บนะคะแซ่บ บ๊ายบายนะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจเยอะด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ